สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆครับ วันนี้ก็เรามาเปิดซองสุ่มกันดีกว่านะครับ ว่าเราจะได้เนื้ออะไรนะครับ วันนี้ก็ เป็นพระขุนแผนนะครับ แสนสะท้านหน้าทองนะครับ ของพระอาจารย์ทินวัดชายนานะครับ หรือพระครูสารธรรมนิเทศนะครับ เจ้าวาดองค์ปัจจุบันนะครับ ก็เป็นศิษย์ของ หลวงพ่อตัดนะครับ วัดชายนานะครับ ก็ท่านก็เป็น ศิษย์เอกนะครับ ที่คอยอยู่ ดูแลหลวงพ่อตอนที่ยังทรงสังขารกันอยู่นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็ได้มา เช่าบูชามานะครับ ก็เป็นพระขุนแผนนะครับ ก็เรื่องของแม่ตา นะครับ ซึ่ง มวลสารก็มีมวลสารอยู่มากมายนะครับ เป็นของที่ในเรื่องของมหาเสน่ห์ทั้งนั้นนะครับ ไม่ว่าพวกว่านต่างๆครับว่านกาหลง นะครับ ว่านเสน่ห์จันทร์นะครับ แล้วก็ว่านต่างๆที่เกี่ยวกับด้านแม่ตาทั้งหมดนะครับ แล้วก็ ผงพระขุนแผนของหลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อตัดนะครับที่ได้มีการทำไว้นะครับ แล้วก็พวกที่ชำรุดเสียหายนะครับ แล้วก็ ทาง หลวงพ่อก็ได้มีการ เขาเรียกว่าเก็บสะสมไว้นะครับ แล้วก็มีการนำ นะครับ ของที่สำคัญของวัดก็คือพวกเยี่ยวชนีนะครับ พวกสมเด็จเยี่ยวชนีต่างๆนะครับ มา ผสมเป็นมวลสารกันนะครับ แล้วก็ดินตักที่ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่บางกุ้งนะครับ หรือ สถานที่ต่างๆที่เป็นเรื่องของเสน่ห์นะครับ ซึ่ง การทำออกมางวดนี้นะครับ ก็ทำออกมาไม่เยอะแค่1,000 กว่า 2,000 กว่าองค์เท่านั้นเองนะครับ ก็จะมีหลักๆนะครับ ก็เป็นพวกตะกรุดทองคำนะครับ ฝังไว้ในองค์ของ ขุนแผนนะครับ แล้วก็เป็นตะกรุดเงินนะครับ แล้วก็ ทองแดงนะครับ แล้วก็ธรรมดาเนื้อผงต่างๆนะครับ แล้วก็ที่ผสมนะฮะ ก็ ไม่เยอะนะครับ ก็เป็นของดีอีกชิ้นหนึ่งที่ได้ทำมานะครับ แล้วก็ด้วยร่วมสมทบทุนให้กับทางวัดด้วยนะครับ เพื่อไปบูรณะสิ่งต่างๆนะครับ แล้วเราก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าจะได้เนื้ออะไรกันบ้างนะครับ เพราะว่า ของหลวงพ่อนะครับ ก็จะเน้นไปทางเรื่องของมหาเสน่ห์นะครับ ก็ได้มา3ลุ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ตรงนี้นะครับ ก็ช่วงนี้วัดนะครับ วัดชนาก็มีการออกวัตถุมงคลออกมาเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสมเด็จนะครับ หรือขุนแผน นะครับ หรือตะกรุดต่างๆนะครับ ซึ่งก็เรา รักและเคารพ ศรัทธาหลวงพ่อทั้งองค์ปัจจุบันและองค์ในอดีตนะครับ เราก็สามารถเข้าไป บูชาได้นะครับ เพราะว่า เราจะได้นำเงินส่วนนี้หลวงพ่อได้ไปทำนุบำรุงต่างๆ ให้วัดเจริญรุ่งเรืองนะครับ เพราะว่า พระเพชรบุรีนะครับ ยังมีอีกหลายพระเกจินะครับ ที่ทั้งสายเหนียวสายแม่ตานะครับ เราก็เข้าไปกราบได้สักการะได้นะครับ ก็ อยู่ที่ความชอบของเรานะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดรุ่นแรกกันก่อนนะครับ ว่าจะได้ เป็นเนื้ออะไรนะครับเอาองค์นี้ก่อนก็ได้ นี่ดีกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นขุนแผนนะครับด้านหน้านะครับซองก็จะประมาณนี้นะครับเป็นชื่อรุ่นนะครับโดยพระครูธรรมนิเทศนะครับหรือพระอาจารย์ทินนะครับก็วัดชัยนานะครับซองด้านหลังก็เป็นซองพลาสติกนะครับยาวๆปกติเลยนะฮะจริงๆมันก็ฉีกได้นะครับแต่ผมต้องค่อยๆดูก่อนว่าจะโดนองค์หลวงพ่อหรือเปล่านะครับองค์พระเปล่าเดี๋ยวผมค่อยตัดนะครับ ก็ไปทำบุญมานะครับราคาก็ไม่แพงครับสายเมตตานะครับ องค์นี้เป็นเนื้อธรรมดานะครับด้านในนะครับเดี๋ยวเราดูพร้อมๆกัน เป็นเนื้อ น่าจะเป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับ ผงพุทธคุณนะครับมีเส้นเกศาหลวงพ่อนิดหนึ่ง ไม่ใช่มาอ๋อเป็นน่าจะเป็นเรื่องของรอย บินนะครับ เป็นอันนี้เนื้อปกตินะครับก็จะมี รอยจานมีน่าจะมี run number อยู่นะครับพอดีไม่ได้กล้องมาเดี๋ยวผมลองซูมเห็นไหมฮะ น่าจะเป็น number นะครับเดี๋ยว ถ่ายรูปให้ชัดๆเดี๋ยวดูลงไว้ใน อีกทีนะครับตรงนี้อันนี้เป็นขององค์ ซองนี้นะครับอันนี้เป็นของ ซองแรกนะครับเนื้อธรรมดา องค์พระเนื้อหอมมากนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเก็บ เข้าซองก่อนนะครับ เดี๋ยวโชว์ให้ก่อนดีกว่านะครับองค์นี้นะครับ องค์ที่2นะครับองค์นี้นะครับเดี๋ยวผมหาเหลี่ยมก่อน ค่อยๆตัดนะครับ <laughs> ไม่อยากให้โดนองค์พระนะฮะก็เป็นห่วงเหมือนกัน อันนี้ก็น่าจะเป็นเหมือนเดิมนะครับผงพุทธคุณ อันนี้เคลือบมีเคลือบด้วย ตะกรุดทองแดงนะครับปิดทองนะครับอันนี้ ตะกรุดทองแดงปิดทอง1ดอกนะครับเป็นทองแดงองค์นี้สร้างไม่เยอะครับสร้างประมาณ400กว่าองค์429องค์นะครับ เป็นเนื้อทำเนื้อนี่ของตะกรุดนะครับตะกรุด1ดอกนะครับจากข้อมูลที่ผมมีอยู่นะครับ นี่ก็วางไว้นะฮะ แล้วก็องค์สุดท้ายนะครับองค์นี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้อะไร นะครับ ตัดไปผมก็กลัวโดนพาไปเฮ้ยองค์นี้องค์ ดีเหมือนกันครับเนื้อสีดำเลยนะครับ อันนี้นะครับเราก็เป็นเนื้อนะครับมีน่าจะอาจารย์ โอ้เป็นปิดทองนะครับเนื้อดินนะครับเนื้อดินปิดทองนะครับองค์นี้ ก็สวยกันไปนะครับก็น่ารักน่ารักกันไปนะครับก็ได้มาทั้งหมด3องค์นะครับก็ ตอนนี้ก็ยังมีอีกหลายๆ ท่านนะครับก็เอามาชมกันได้นะครับ นี่ก็เป็น เนื้อดินนะครับปิดทอง นะครับด้านหลัง แล้วก็ใส่เก็บนะครับเพราะว่าตอนนี้ทางวัดก็มีออกมาเรื่อยๆนะครับก็ลองไปดูในกลุ่มของพระอาจารย์ก็ได้นะครับว่ายังมีอยู่ไหมนะฮะก็ลองไปสอบถามดูในกลุ่มพระเครื่องนะครับกลุ่มของพระอาจารย์นะครับของวัดชัยนาเองแล้วก็ของพระอาจารย์ทินด้วยนะครับก็มีพี่ๆดูแลอยู่ในกลุ่มนะครับตรงนั้นนะฮะ อันนี้จับมานะครับลุ้น ไม่แพงนะครับก็ เรารักศรัทธานะครับโดยหลวงพ่อเราก็จัดเก็บไว้นะครับแล้วเราก็ไปเลือกบูชาได้นะครับที่ วัดไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะครับ เพราะว่าไม่ได้ออกให้จองนะครับแต่ว่าอนาคตอาจจะมีก็ได้ครับ ตรงนี้นะครับก็เดี๋ยว ถ้ามีโอกาสก็จะไปกราบแล้วก็จะไปอัปเดตที่ตู้ว่ามีหรือเปล่านะครับแต่ตอนนี้ก็เริ่มมีพี่ๆนะทยอยนำมาลงในเพจในเว็บ ใน Facebook ส่วนตัวอยู่นะครับเราก็ไปขอดูได้นะครับก็ วันนี้ก็จบนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามมานะครับ จาก500กว่าท่านนะครับก็ทำไปเรื่อยๆนะครับอันไหนไม่ดีก็ทักทายมาบอกได้นะครับว่าคนปรับตรงนั้นตรงนี้นะครับหรือจะให้เพิ่มอะไรก็บอกนะครับเพราะว่าเราก็ทำกันไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อเผยแผ่นะครับพุทธคุณของครูบาอาจารย์พระเกจิองค์ต่างๆนะครับแล้วก็สถานที่วัดต่างๆนะครับหรือ ที่ท่องเที่ยวนะครับที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนานะครับหรือสิ่งต่างๆเราก็ไปดูกันได้นะครับก็อาจจะเป็นตัวแทนเล็กๆนะครับที่เราไปดูตรงนั้นนะครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ